สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธี การใช้งานระบบ ปลด เกียร์ว่างเพื่อจอดซ้อนคัน ณ ตอนนี้ ผมจะจำลองเหตุการณ์ขึ้นมา ผม ขับรถจอดซ้อนคันเรียบร้อยแล้ว และผมค้าง เกียร์ไว้ที่เกียร์ D ต่อไปผมเหยียบเบรกค้างไว้ เหยียบให้สุดเลยก็ได้นะครับ เหยียบค้างไว้เลย แล้วก็ต่อไปเราจะกดเบรกมือไฟฟ้าค้างไว้เช่นกัน แล้วเราดับรถได้เลยครับผม เขาจะขึ้นสัญลักษณ์นี้ อ่า แต่เราต้องกดเบรกมือและเท้าค้างไว้จนกว่าเครื่องหมายตกใจเมื่อสักครู่หายไป ทีนี้เราปล่อยได้เลยครับผม แค่นี้ครับเรียบร้อยรถสามารถเข็นได้แล้ว แต่ข้อแนะนำคือไม่ให้ปลดเกียร์ว่างเพื่อลากรถนะครับผม จะมีผลกระทบต่อระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ขอบคุณครับ